สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับทนายเอกนะครับวันนี้ผมเอาเนื้อหาสาระเกี่ยวกับกฎหมายมาฝากทุกคนแล้วนะครับตามผมมาครับเดี๋ยวผมแลงให้ฟัง ทุกคนครับเวลามีความผิดเกิดขึ้นเกี่ยวกับทรัพย์นะครับแล้วเราไปโรงพักเราไม่รู้แจ้งตำรวจว่าหรือดีลักวิ่งชิงปล้น กันโชกคู่เอาทรัพย์นะครับคำเหล่านี้นะครับมันจะสัมพันธ์กับโทษในทางอาญานะครับมันจะสัมพันธ์กับความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ในทางอาญาแล้วมันจะกำหนดโทษหรือบทลงโทษ การจำคุกนะครับก็จะผิดกันนะครับเดี๋ยวผมมาให้นิยามความหมายสั้นๆให้เข้าใจง่ายภาษาบานๆนะครับตามมาครับ ฟังความหมายสั้นๆให้ดีนะครับลักทรัพย์ เท่ากับเอาแล้วไม่บอก ลักทรัพย์คือเอาแล้วไม่บอกนะครับถ้าเอาแล้วไม่บอกก็คือลักทรัพย์ วิ่งราวทรัพย์นะครับวิ่งราวนะครับหรือวิ่งราวทรัพย์ก็คือ เขาเรียกอะไรครับเอาซึ่งหน้าชิงเอาซึ่งหน้านะครับอันเนี้ยวิ่งนะครับแล้วก็ชิงทรัพย์ชิงทรัพย์ทำปรือครับชิงทรัพย์คือ ทำลายแล้วเอาทรัพย์นะครับทำลายแล้วเอาทรัพย์เท่ากับชิงทรัพย์อ่า ปล้นทรัพย์ครับถ้าคำว่าปล้นนะครับปล้นทรัพย์ต้องสามคนครับถ้ามีสามคนมามาขโมยมือใดนะครับเรียกว่าปล้นทรัพย์ครับนะปล้นนะตั้งแต่สามคนคือปล้นทรัพย์ กรรโชกครับ กรรโชกทรัพย์กรรโชกทรัพย์ขู่จะเอา ขู่จะเอาคือกรรโชกทรัพย์ครับ รีดเอาทรัพย์อ่ารีดเอาทรัพย์ รีดเอาทรัพย์คือถ้าไม่ให้จะแช่ ถ้าไม่ให้จะเปิดโปงถ้าไม่ให้จะแช่ถ้าไม่ให้จะเปิดโปงอ่าหลักจากนั้นเนี่ยครับอ่าจะแช่เรียกอย่างหรือจะเปิดโปงความลับเรียกอย่างอันนี้รีดเอาทรัพย์ ฉ้อโกงครับครับชอโซฉ้อโกงทรัพย์คือการลอกแล้วเอานะครับลอกแล้วเอายักยอกทรัพย์ครับยักยอกทรัพย์แอบเอาครับนะแอบเอาคือยักยอกทรัพย์นะครับรับของโจรครับรับของโจรคือเอาต่อจากคนอื่นนะเอาต่อจากคนอื่นคือรับของโจร ทำให้เสียทรัพย์ครับทำให้เสียทรัพย์คือ ทำแต่ไม่เอาทำลายแต่ไม่เอาอันนี้ทำให้เสียทรัพย์สุดท้ายครับบุกรุกนะครับบุกรุกเท่ากับเข้าไปจะเอานะครับอันนี้เป็น ความหมายของความผิดเกี่ยวกับทรัพย์นะครับในคดีอาญาเบื้องต้นนะครับเดี๋ยววันหลังผมเอาข้อกฎหมายหรือความรู้มาฝากกันแล้วนะครับติดตามผมนะครับทนายเอกวันนี้แค่นี้ครับบ๊ายบาย